ดูดูดูแฮ่สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ขอบอ่างเก็บน้ำมาบประชันหรือว่าเทศบาลโป่งนะครับ ผมพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบนพื้นที่ 110 ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ รวมสระว่ายน้ำ รวมศาลาริมสระมาให้แบบนี้เลยนะครับผม บริเวณหน้าบ้านของตัวบ้านหลังนี้กว้างมากๆนะฮะ มีลานจอดรถสามารถจอดได้มากกว่า 4 คันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านมีสเต็ปขั้นบันไดแบบนี้นะฮะ ในโซนของตัวบ้านเอง โครงการมีการดีไซน์และออกแบบสไตล์มินิมอลนะครับผม ปูกระเบื้องลายไม้แบบนี้นะฮะเฟอร์นิเจอร์ built-in และเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบนี้เลยนะครับ น่ารักมากๆ ในโซนของด้านหลังโซฟานะฮะจะเป็นพื้นที่สำหรับทานข้าว ทางโครงการเองมีการเตรียมชุดโต๊ะทานข้าวมาให้ 3 ท่าน และมีการ built-in ที่นั่งมาให้ด้วย ห้องครัวจะเป็นแบบ open kitchen นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวครบรวมถึงซิงค์นะฮะ ด้านข้างครัวเองนะฮะก็จะเป็นประตูที่เปิดเชื่อมออกไปบริเวณด้านหลัง หรือพื้นที่ซักล้างนะครับผม ห้องนอนของเรามีทั้งหมด 3 ห้องนะฮะ ด้านหลังของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละห้องเลยนะครับ ห้องนอนทุกห้องนะฮะมีการใส่ชุดผ้าปูที่นอนมาครบเลยนะครับ เตียง 6 ฟุตสำหรับ 2 ท่าน กระเบื้องจะเป็นลายไม้เชื่อมต่อมาจาก Living Room เช่นเดียวกัน ด้านบนมีการติดโคมไฟแขวนลงมาให้นะครับผม แล้วก็มีการ built-in ชั้นวางทีวี ห้องน้ำของเรามีการติดตั้งสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะครับ แยกโซนแห้งและโซนเปียกมาด้วยนะครับ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ใกล้ Living Room ที่สุด แต่ไม่ได้เล็กนะฮะ เป็นห้องนอนที่มีความกว้างเช่นเดียวกับห้องนอนอื่นๆนะครับผม ใครที่สนใจเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทของเราได้เลย จะขอแอบกระซิบบอกว่าบ้านหลังนี้ราคาเพียง 7,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม